ปลาทูน่า คุณค่าแห่งท้องทะเลลึก เราสกัดด้วยกระบวนการที่พิเศษที่สุด ดีที่สุด เพื่อให้ได้น้ำมันปลาทูน่าที่มีความบริสุทธิ์สูง เกรดสารอาหาร ดูแลทารกแรกเกิด อุดมไปด้วยสารโอเมก้า 3 ที่มี EPA และ DHA ความเข้มข้นสูง ช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ยับยั้งและป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน เราเติมวิตามินดี ที่มีความบริสุทธิ์สูง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดที่ช่วยฟื้นฟูการทำงานของตับอ่อน และการกระตุ้นการทำงานเบต้าเซลล์ในการผลิตอินซูลินในระดับที่เหมาะสม เราสกัดคุณค่าขมิ้นชันจากแผ่นดินไทย เพื่อให้ได้สารสกัดขมิ้นชันคุณภาพสูงสุด ด้วยการผสมผสานนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี เพื่อกักเก็บและห่อหุ้ม ให้คงคุณค่าของสารสกัดขมิ้นชันสูงสุด ช่วยเพิ่มการดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้มากกว่า 20 เท่า เพิ่มการยับยั้งการอักเสบในระดับเซลล์ตับอ่อน และนี่คือการผสาน 3 คุณค่าที่รวมกัน ที่ช่วยฟื้นฟูภาวะสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด เป็นที่สุดของสารอาหารแห่งการป้องกันและฟื้นฟู เพื่อให้ผู้ที่มีปัญหาภาวะน้ำตาลในเลือด มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น Aifacad by Ayara Planet.